เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นทักหาอยู่บ่มีบ่
มีแต่เดี๋ยวนี้เขาบ่ทักแล้ว
เขาบ่ทักแล้ว
อ๋อ
เป็นได้ได้น้องบ่มีเวลาตอบเขาบ่หรือว่าตอบอยู่แต่ว่า
แม่น เพราะว่าข้อยโดนโดนเทื่อหนึ่งข้อยค่อยตอบ เขาว่าข้อยขี้คุย บ่ได้ขี้คุยแต่บ่มีเวลาสิเล่นโทรศัพท์
โอ
อ๋อ้ บ่มีเวลาเนาะ
แม่น บางเทื่อก็โทรศัพท์อยู่นำลูกสาว
แต่ว่า อ๋อ
บางเทื่อข้อยก็ไปรับจ้างเขาไปเสียหญ้า
อื
ปะโทรศัพท์อยู่เรือนแล้วก็ลุกเบิ่ง
ม
อ๋อ
จังซั่นแหละพี่น้องเอ้ยขาว่ามาดินทางชนบทหรือว่าสิไปหยอกผู้ใหญ่ผู้สาวต้องใจแข็งหน่อยหนึ่งเนาะบ่าวไทยต้องอดให้มันได้ไอ้แนท
แม่นๆๆ
คันอดบ่ได้นี่โอ้ยเสียขนาดพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าเข้าห้องนี่ถือว่าต้องได้อดพี่น้องเว้ยอดอิหยังอดน้องชายเจ้าหั่นแหละพี่น้องเว้ยเพราะว่ามันสิทนบ่ได้เนาะ
เออ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีตอนเช้าๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่คนทำมาหากินมื้อนี้ออกมาเยี่ยมยามน้องดีพี่น้องเพราะว่าด้นแล้วบ่ได้มาหาน้องมากับทีมงานเฮาก็สามคนบ่าวแทนมากับบ่าวผู้ไทยทีมงานเพิ่นขึ้นไปเทิงแล้วเฮาหาก็มาฮอดพี่น้องเอ้ยจักถามเบิ่งถ้าติดตามสิถามข่าวตามข่าวน้องๆเติมหลายคนเพิ่นก็ถาม เอฟ ซี เพิ่นถามหลายหลายคือบ่ไปเยี่ยมยามน้องดีแหน่มื้อนี้ก็ได้มาพี่น้องเอ้ยพุ่นน้องถ่ายอยู่เทิงเลย ก็เมื่อก่อนน้ำมันยังเขียวอยู่พี่น้องเพื่อที่สุกนะมักเออหรือฟักทองเพิ่นอ่าลูกเพิ่นพี่น้องแม่จะเด้มากินบ่ขนมนี่นี่เอาปันกันกินเด้อใช่แม่จ้ะแม่จะไปใช้ไม่ดีไปใช้เจอขนมมาฝากเพิ่นพี่น้องปันกันกินเด้อกับเอื่อยเด้อ อ่าเจ้าฮอดแตะเฮิงแล้วบ่
สบายดีเด้อ เอฟ ซี เบาไก่สบายดีโอ้ยก็ฮอดพร้อมๆกันนี่แหละ
อ้าเจ้าถ้าลมเปิดได้ไข่แน่พี่น้องเลยพี่น้องเพิ่นนั่งขาแล้วมาเทินมาพาจวดเพิ่นก็นอนถาแล้วสบายดีน้องดี
สบายดี
อ๋อคือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้แต่งตัวถาไผมื้อนี้
ถ้าอันนั้นแต่งตัวให้ เอฟ ซี เบิ่ง
เออแต่งตัวถา เอฟ ซี ถาชุมไม้เนาะ
แม่น
หาก็มาฮอดเฮือนน้องพี่น้องเอ้ย
กินข้าวตะเฮิง
ใช่แต่ลูกลูกสาวน้องได้ใช่ไปใช่แต่
ตกลงครัวเอ้ย ลูกสาวไปลิ้น
ลูกสาวไปเรียนจักซื้อได้ได้ว่าลูกลูกสาวน้องอะ
หอม
หอมเนาะ
แม่น
โอ้น้องหอมพี่น้องเอ้ยไผอยากมาเป็นพ่อหอมก็มาเด้อพี่น้องเอ้ยสมัครแหน่ อ่าเฮาก็สิได้ถามข่าวถามข่าวน้องคือเก่านั่นแหละพี่น้องมาเท่าใดก็ต้องได้ถาม สุดนี่อยาก มีเรื่องหน่อยหนึงก็เลยสิถามยาวๆหน่อยจังถาฟังถาติดตามนำกันพี่น้อง เฮาก็สิต่อๆถามๆไปนำหั้นแหละเรื่องของค่าใจบางเทื่อ เอฟ ซี เพิ่นก็ขอมาหลายอยู่ แล้วสิถามหลายๆเรื่องนั่นแหละ
ตระม
มาสุดท้ายก็ยังงามคือเก่าเนาะบ่าวไก่เนาะ
ยังงามอยู่คือเก่าแต่บ่ฮู้ว่าตอนนี้ยังโสดอยู่บ่
สาว ยังโสดอยู่บ่น้องหรือว่าแนวใด
โสด
ยังโสด
เอ่อ
อืม มาเทื่อใดก็ต้องได้ถามเนาะว่าบ่ไทยเนาะ
ยังโสดคือเก่า แม่นๆเพราะถามถามเรื่องนี้ก่อนได้จังจังเฮาจังกล้าถ่าย
แม่นน่าจะกล้าถ่ายพี่น้อง
ถ้าว่าน้องบ่โสดนี่ถ้าว่ามีคนจองแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วก็เฮาบ่กล้ามาถ่ายนำเพราะว่า อ่า เฮาก็ย้านแบบ เอฟ ซี ก็บ่มักคือกันเนาะว่า
แม่นแม่น
น้องเพิ่นอันนั้นนะ
ถ่ายไปแล้วว่าบ่โสดนี่มันยากยากนะพี่น้องเอ้ย
แม่นๆ
จักหน่อยสิว่าขัดใจ เอฟ ซี ว่าทีมงานเฮาแบบ มาถ่ายตัวถ่ายหยังนั่นน่ะแต่แท้บ่แม่นน้องก็โสดแล้วจังกล้ามาถ่ายคือเขาเคยบอกหลายๆเทื่อนั่นแหละ กินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
กินปลา
ปลา ปลาหยัง
ปลาอยู่น้ำเส <laughs> บ่พี่น้องเขาให้
ปลาน้ำเซไปหาบ่ อืมพี่น้องให้แสดงว่ากินข้าวเช้าแล้วเนาะ
แม่น
สมพอจะงามพี่น้องเอ้ยแม่นกินข้าวกินน้ำแล้ว
กินข้าวเช้าแล้วเนาะจะงาม
เป็นได้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นแชตหาทักหาบ่
เอฟ ซียังทักหาอยู่บ่เนาะ
ใน
บ่เขาบ่ทักหาแล้ว
เอฟ ซี บ่ได้ทักหาเลย
บ่สู่เห็น
แม่น
อ๋อ คิดว่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นทักหาอยู่บ่มีบ่
มีแต่เดี๋ยวนี้เขาบ่ทักแล้ว
เขาบ่ทักแล้ว
อ๋อ
เป็นได้ได้น้องบ่มีเวลาตอบเขาบ่หรือว่าตอบอยู่แต่ว่า
แม่น เพราะว่าข้อยโดนโดนเทื่อหนึ่งข้อยค่อยตอบ เขาว่าข้อยขี้คุยบ่ได้ขี้คุยแต่บ่มีเวลาสิเล่นโทรศัพท์
โอ
อ๋อ้ บ่มีเวลาเนาะ
แม่น บางเทื่อก็โทรศัพท์อยู่นำลูกสาว
แต่ว่า อ๋อ
บางเทื่อข้อยก็ไปรับจ้างเขาไปเสียหญ้า
อื
ปะโทรศัพท์อยู่เรือนแล้วก็ลุกเบิ่ง
ม
อ๋อ
บางเทื่อมาค่ำมาหยังก็เมื่อยๆเนาะอยากนอนพักผ่อนนี่พี่น้องเอ้ยโอ
แม่น
้
บ่แม่นข้อยขี้คุยแต่ข้อยบ่มีเวลาสิเล่นโทรศัพท์
อื
บ่มีเวลาเล่นโทรศัพท์เนาะ
ม
แม่น
แม่นๆพี่น้องก็อยากให้เข้าใจแนวนั้นเนาะว่าบ่ไทยเนาะ
แต่ แม่นแหละแต่ว่าถ้า เอฟ ซี เพิ่นโทรมานี่เขาเคยเคยรับ เอฟ ซี เด้เคยลมอยู่บ่
รับ คันว่าว่างก็รับ
อ๋
อืม
ถ้าคันว่าบ่รับก็แสดงว่าโทรศัพท์บ่ได้อยู่นำข้อยแหละ
อ อ๋
เ
มีแต่อยู่นำ
อ
ออพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวพู้นแหละโทรศัพท์
ลูกสาวเนาะว่าลูกสาวแล้วก็น้องหั้นแหละเนาะเอาไปเล่นเนาะ
อืมๆๆ
แม่น
ก็อยาก
เฮา
ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้รู้กันแบบนี้เลยเนาะบ่ไกล
แม่นๆอยากให้รู้อยากให้เข้าใจเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องคือเฮาเห็นนั่นแหละ
แม่นๆ
ถ้าว่ามีเสาหลักหรือว่ามีครอบมีครัวเนาะ ก็สิได้อันนี้ว่างๆหลายอยู่แต่ว่าน้องบ่จักอยากไปรับจ้างแหน่อยากเอาลูกแหน่อยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหน่ก็ มันหลายอย่างพี่น้องบางเทื่อน้องก็ บ่ว่างว่าสิมาเล่นโทรศัพท์สำหรับน้องดีเนาะ
แม่น
ได้ยินได้ดินได้ยามลูกนอนนี่แหละเพื่อลูกสินอนก็เลิกแล้วบางเทื่อหั้นนะ
น้องไปรับจ้างงานหยังน้อง
เสียหญ้า
เสียหญ้าเสียหญ้าให้บ่
แม่น เสียหญ้า บางเทื่อก็เสียหญ้ามันต้น
อ๋อมื้อหนึ่งเท่าใดน้อง
อืม
คันว่าเมือ เมืออันนั้นตอนแลงสี่โมงละแสนหนึ่ง เมือประมาณสิบสองโมงแล้วก็ห้าสิบ
อ๋อ
โอ้แสดงว่ามื้อหนึ่งน่ะแสนหนึ่ง
แม่น
คันเฮ็ดเครื่องมื้อได้ห้าสิบพัน
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อหนึ่งสองร้อยบาทถ้าเฮ็ดเครื่องมื้อฮอดแต่แต่หกโมงเจ็ดโมงฮอดสิบสองโมงแหละได้หนึ่งได้อยู่ห้าสิบพัน
อืม
แม่น
อื
อืม <laughs> ได้ครึ่งหนึ่งเนาะ
ม ถือว่า
รับจ้างครึ่งมื้อ
เพื่อสิได้เงินได้เงินแล้วมาเฮ็ดอิหยังสมมุติว่าได้เงินรับจ้างมาแล้ว
ซื้อข้าวกิน
ซื้อข้าวกิน
แม่น
อืมมันสิพอบ่ซั้น
บ่พอก็กินแหละ <laughs> คันว่า
ได้แต่โลสองโลเนาะ
ได้ส่ำใดแม่น ได้ส่ำใดก็ซื้อส่ำนั้น
โอ
อ๋อ้ซื้อซื้อข้าวกิโลกินบ่น้องเป็นโลบ่
พี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
อ๋อซื้อเป็นสอบแม่นย้านเงินบ่พอเนาะ
อืม
แม่น
เพราะว่าสอบหนึ่งก็ประมาณเจ็ดแปดแสนนี่แหละเนาะ
แม่น
ก็บ่มี
ไปรับจ้างผัดเพื่อสิได้เจ็ดแปดแสนเป็นอาทิตย์เพิ่นบ่จักบ่าวไทยเอ้ย
แม่นแหละ
ก็แม่นแหละเจ็ดมื้อก็เจ็ดแสนสมมุติว่ามื้อละแสนได้แต่น้องก็บ่จักอยากเอาลูกแหน่อยากอีสังแหน่พี่น้องเอ้ยโอ้ถือว่าลำบากอยู่
แสดงว่า แม่นๆแสดงว่าข้าวอยู่ในเรือนนี่ยังบ่พอกินข้าวข้าวเนาะบ่พอกินเนาะ
แม่น
อื
อืมพี่น้องเอ้ย
ม
เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเนาะอยากช่วยเนาะบ่ไกลเนาะ
แม่นๆๆ
ก็ทักหาทางทีมงานเราได้เนาะพี่น้องเพราะว่าน้องๆเพิ่นก็ยังขาดเขิน
ขาดเขินหลายพี่น้องเอ้ย
หลักๆก็แม่นข้าวนั่นแหละน้องเนาะ
แม่น
อืมข้าวกับเงิน
คันได้ คันได้ข้าวก็ถือว่าโอเคเนาะเงินมันหั้นสิมานำหลังดอกเนาะไปหารับจ้างนั่นนี่มาก็มีข้าวกินเต็มที่เต็มหน่วยก็ถือว่า
แม่น
คล้ายๆแหน่เนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ยคล้ายๆแหน่คือมี เอฟ ซี เพิ่นว่าบางคนว่าโอ้อยากซอยอยู่ว่าน้องดีบ่รับโทรศัพท์จังซี้จังซั้นจังซี้นะอยากคุยนำแต่น้องบ่รับโทรศัพท์หรือแชตนำหั้นนะเฮาก็สิชี้แจงในนี้นะพี่น้องคือน้องว่าแน่น้องก็บ่ว่างเนาะบางเทื่อไปรับจ้างก็ส่วนหลายโทรศัพท์อยู่นำลูกนำหลานนะน้องก็บ่ได้สู้เล่นแต่ว่าคันโทรมาก็ว่าน้องอยู่หรือว่าอิหยังบ่ได้ไปไสก็น้องก็รับแม่นบ่
แม่น แม่น
อืมพี่น้องเอ้ย
คันว่าบ่รับก็โทรศัพท์บ่ได้อยู่นำข้อยแหละ มีแต่อยู่นำลูกสาว
อืมคือบางเทื่อคันน้องว่างเนาะน้องก็ตอบพี่น้องเฮาก็บอกหลายๆเทื่อหลายๆคลิปที่ว่าเฮามาถ่ายหั้นแหละเพราะว่าเนาะคันสิว่าจั่งใดบ่มีหัวหน้าครอบครัวหรือว่าผัวเนี่ยพี่น้องมันก็ยากๆหน่อยหนึ่งอันนี้ว่าเพิ่นอยู่นำพ่อนำแม่เนาะ
นำพ่อนำแม่แม่น
แม่น
คล้ายๆหน่อยหนึ่งบางเทื่อเพิ่นอยากไปรับจ้างก็ให้ไผเอาให้
แม่
ให้แม่
แม่น
อืมให้แม่พ่อเอาให้พี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีเสาหลักครอบครัวก็คือสิโอเคอะนะพอเพิ่นก็แยกมานอนอยู่ทางตูบอันนี้พี่น้องอือ อยู่กับลูกสองคน
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยอยากให้เข้าใจแน่นอนนะพี่น้องเอ้ยถ้าว่าอยากช่วยน้องหรือว่าอีหยังอะนะถ้าว่าติดต่อน้องบ่ได้หรือว่าติดต่อได้เป็นบางครั้งบางคราวก็ทักมาหาทีมงานเฮาเนาะมาอุทัยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ทีมงานเฮาก็สิพร้อมช่วย support เต็มที่พี่น้องเอ้ยทักแชทคือเวลาเฮาสิมากะแชทหาก็บอกว่ามื้อนั้นมื้อนี้ไปแล้วก็โทรติดต่อเฮากับทีมงานนี่ก็ได้แล้วเฮาก็สิให้ร่วมกับน้องกับหยังหันนะคือตอนนี้เฮามากะไผอยากโทรมาก็โทรเนาะร่วมเลยแบบสดๆเลยนะ
แม่นแม่น แบบอยากไผอยากลมแบบแบบลมกับน้องแบบสดๆเลยก็ได้เนาะ
อืม
แบบว่าทางทีมงานเราออกมาก็โทรหาน้องแบบลมกับน้องเลย
แม่นแม่นแม่น
อืม
บางเทื่อเฮามาก็ได้สดแล้วก็คอมเมนต์หรือว่าโทรตอนนั้นก็ได้เนาะ
หรือ แม่นแม่น
พี่น้องเอ้ยมีแต่ให้เข้าใจแน่นั้นแหน่บ่อยากให้เข้าใจว่าน้องแบบขี้คุยจังซี่น้องบ่ได้ขี้คุยดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องบ่มีเวลาดิ้นโทรศัพท์หรือจับโทรศัพท์ซื่อๆพอเพิ่นกับลูกสาวเดียวเพิ่นก็ฮักหั้นแหละเอาลูกสาวมาก่อนแหน่แล้วก็ลูกสาวเล่นโทรศัพท์เนาะไผโทรมาก็ต้องว่าขอโทษขออภัยนะพี่น้องเอ้ยมีแต่ให้เข้าใจแน่นอนเนาะบ่าวผู้ไทยเนาะ
แม่นแม่นแต่ก็คือน้องเว้าหั้นแหละแต่ว่ายังเปิดใจคือเก่าเนาะเปิดใจให้ให้
แม่น
เอฟ ซี ลมให้หนุ่มโสดนั่นแหละ
อืม
ลมเนาะแต่ว่าคือน้องว่าบ่มีบ่มีอ่า
แม่น
เอฟ ซี ลมเนาะเออบ่มีเพิ่นว่าแบบลมแบบ
อืม
แต่ก่อนมีแต่เขาว่าข้อยขี้คุย
อืม
แต่ <laughs> ข้อยบ่
อ๋
โอ
อ
ได้ตอบเขา
้พี่น้องเอ้
เดี๋ยวนี้บ่มี
อืมๆๆ
ยนั่นเด้
แล้ว
คือว่าแหละเวลาของคนเราบ่คือกันเนาะผู้หนึ่งว่างผู้หนึ่งบ่ว่างก็
แม่นๆเวลามันบ่ตรงกันเนาะพี่น้องก็ผ
แม่นแม่น
ู้หนึ่งว่างตัวอย่างว่าทาง เอฟ ซี ว่างทางน้องเพิ่นบ่ว่างบางทีก็ไปหารับจ้างเนาะน้องเนาะ
อืม
แม่น
ขึ้นภูพู้นแหละขึ้นภูขึ้นผาพู้นพี่น้องอยู่ไร่อยู่สวน
ไปให้อยู่สวน
ก็เลยบ่ว่างพี่น้องเอ้ย
คือทีมงานเรามายังได้ได้นัดเป็นทิศพุ่นได้นี่มาบ่ไทย
แม่นๆๆ
เพื่อสิเพิ่นน้องสิว่างพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่แม่นว่า
ต้องได้นัดน้อง
อันนั้นอันนี้นะเฮาก็มาถ่ายแต่ละเทื่อก็ให้อยู่น้องซื้อนั่นซื้อนี่อะนะเป็นขนมต้มเป็นวัดเบิดแต่ว่าเฮาก็สิไปรบกวนน้องสมมุติว่าอยากไปรับจ้างนี่อยากไปเฮ็ดงอกเฮ็ดงานก็สิไป
แม่นๆ ให้น้องหยุดก็บ่ได้เนาะ
ให้น้องหยุดก็บ่ได้พี่น้องเอาอิงตามน้องว่างคือจังซี่แหละ
เอาแบบว่าทีมงานมาก็แบบว่าช่วงเวลาน้องว่าง
อืม
แล้วก็ทีมงานก็มาแต่ละเทื่อก็ก็ให้แบบสิบๆซาวๆคือแบบส่ำส่ำทีมงานเราให้ได้เนาะคือว่าทีมงานเราก็บ่มีรายได้หลายหั้นนะ
อืม แต่ว่า ก็อาศัยพี่อาศัยน้องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละเนาะบางเทื่อ
แม่นๆๆถ้าเอฟ
อีดูสงสารน้องหั้นนะ แล้วก็
ซี ท่านใดใจดีก็แบบอยากอยากสะพานบุญก็เฮ็ดได้เนาะ
อืม อยากช่วยอยากเหลือเป็นขนมข้าวต้มแล้วเป็นเครื่องเป็นนุ่งหรือว่าเป็นข้าวเป็นแกงก็ได้พี่น้องเอ้ยทีมงานเราพร้อมสิเป็น
อืม สะพานบุญ
ผู้ช่วยหรือว่าสะพานบุญให้แหน่ฮอดเรือนฮอดมือน้องคือน้องว่าเปิดใจเนาะคือเคยถามว่าบ่จำกัดอายุนี่แม่นอีหลีบ่
แม่น แม่นอีหลีบ่ได้ตั๋ว
อืม
บ่ได้จำกัดเลยอายุ
<laughs> แม่น
หนุ่ม
ส่ำใดส่ำใดก็ลมได้
แม่นลมได้
หนุ่มก็ได้เฒ่าก็ได้
อ๋อ
แม่น
อืมขอแต่ร่วมเข้าใจกันเนาะ
แม่น <laughs>
และมีเวลาให้กัน ที่สำคัญส่งเวียกบ้านเนาะ
สิ่งสิ่งสำคัญส่งเวียกบ้านตลอดแม่นบ่น้อง
แม่น
ตัวขาดบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยตอนนั้น
อ๋อ ขาดตอนนั้นเวียกบ้านนี่ขาดบ่ได้แม่นบ่น้อง
แม่น
อ๋อพี่น้อง
ไถนาให้แล้ววะ
แต่ว่าคือน้องเพิ่นว่า เฒ่าส่ำใดก็เอาได้เนาะ
อืม
หรือว่าหนุ่มก็ได้ ผู้เฒ่าก็ได้พี่น้องขอแต่ว่ามีแรงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมีแรงเฮ็ดเวียก
ขอแต่ มีแห้งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยน้องซอยนุ่งกันได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
มี เอฟ ซี ไปถามว่ามีดีบ่ยาดี
เอฟ ซี จะขอนำน้องเด้
<laughs>
เอฟ ซี ว่ามียาดีแท้บ่วะ
<laughs> คันอยากได้ก็มาหาข้อยได้
อ๋อ
เอออยากได้ต้องมาเอาเองเนาะ
แม่น
คัน
ฝากให้หรือว่าสั่งบ่ได้แม่นบ่
อยากได้ต้องมาเอาเอง แม่น
อืมพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยากได้ยาดีมันต้องมาพิสูจน์เองเนาะ
แม่น
โอ้
ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง
คันอยากได้ของดียาดีต้องมาพิสูจน์เอง
เพราะ
แสดงว่า
เอ้ย
ได้ยาดีแล้วต้องได้ทดลองด้วยแม่นบ่
หอมอยากเบิ่งโทรศัพท์
อันนี้พี่น้องเอ้ยเข้ามาน้อง ลูกเพิ่นอยากเบิ่งโทรศัพท์นี่
ส่งแล้วล่ะ
ลูกสาวเพิ่นอยากเล่นโทรศัพท์พี่น้อง
ส่วนหลายก็เพิ่นบ่ได้สู่จับสู่ดินเนาะ
ห้ามแบบเด้อ
จริง
คือเก่าเนาะ Facebook จ้ะเนาะ
แม่น
น้องดี
น้องดีบ่น้องดีเนาะภาษาลาวพี่น้องเอ้ย
แม่
นี่
ลูกสาวเอาโทรศัพท์ให้ลูกสาว
หมดบัน YouTube นะ มาก็ตาออน
ส่วน อันนี้ให้เบิ่งสดๆเลยนี่นะนี่ก็ลานเพิ่นนี่ น้องบ่เลยลาน
ใช้หอมจะใช้หอมอยู่ใช่ละ
ใช่หอมน่ะ
เออ
เออหอมอยู่ลุมพุ่น
อันนี้มันมาเอาโทรศัพท์ให้ลูกสาวเพิ่นเนาะ ลูกสาวจะเล่นโทรศัพท์นะพี่น้อง
ตัวนี้น่ะแม่นเด้อ
จังซั่นนะพี่น้องเอ้ยให้เข้าใจนำกันว่าน้องขี้ขอขี้คุยมันบ่แม่น ทีมงานเฮาไปนี่ก็ถามว่าน้องขี้คุยน้องบ่มาถ่ายนำสำเนาะน้องดีเนาะ
แม่น
มีแต่ไปถ่ายอยู่ป่าแล้วก็แล้ว
<laughs>
<laughs> คนละตายพี่น้องเอ้ย
อันนี้แม่นน้องเพิ่นก็บ่ได้ขี้คุยพี่น้องเอ้ยแบบว่าเป็นกันเองเนาะพี่น้อง เพราะว่า บ่าวผู้ไทยแบบทางทีมงานนัดน้องก็น้องมื้อใดน้องว่างก็น้องบอกว่ามาถ่ายโลด
อืม แม่นแม่น
มาถ่ายได้เนาะน้องเนาะ
แม่น
ขอแต่วางหั้นนะ
อืม
เรื่องยาดีนั้นมีแต่น้องว่ามาเอาเองเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเอาเองคันว่าอยากได้
ฝาก ฝากอันฝากนำคนส่งบ่ได้บ่น้อง
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
มันสิบ่คังเนาะ
แม่น
เพราะว่าจะมันเสื่อมเนาะเขาข้ามไปข้ามมา ของดีมันสิเสื่อมแล้วไปใช้งานมันบ่ได้เนาะ
อืม
แม่น
คือบางคนไปคอมเมนต์ เอฟ ซี ไปคอมเมนต์ว่า กล้วยเพิ่นว่าหาหกเทื่อน่ะว่ามีดีกว่านั้นอีกได้เพิ่นว่าก็รับได้อยู่บ่เพิ่นว่า ไหวอยู่บ่เพิ่นว่า
ไว้อยู่บ่น้องคัน
ทำได้
หำได้เนาะหำได้เนาะ เอออยากอยากแปดอยากสิบก็อย่าเนาะไวเนาะน้องเนาะ
แม่น
อืม
ขอแต่อ้ายมีแห้งว่ะ
ซ้ำตู้ก้อนตู้พายก็ยังหับได้เนาะพี่น้องน้องสาวดีเพิ่นว่า
เออแม่นเด้เว้าไทยคือจะเว้านี่นะ
ซ้ำนั่นเพิ่นว่าหับได้พี่น้อง
ได้ยิน เอฟ ซี เพิ่นเว้าอยู่ว่า คือบ่พาตัวพายตัวก้อนมาดินน้ำหนองดีแน่ว่า
อืม
ผู้คักๆนะว่าเพราะว่าตัวพายตัวก้อนเพิ่นว่าคือหนึ่งแปดเทื่อเพิ่นว่าได้
แม่นแม่น
หักจังแม่นบ่แม่นยังบ่ฮู้คือกันเนาะ
หักเฒ่าเลยเด้เฒ่าเลยเด้แต่ว่าเพิ่นแปดเก้าเทื่อเนาะ
เจ็ดแปดสิบปีแล้วได้เพิ่นได้
จนผู้สาวจนจนห้องขอห้องว่าบ่ให้นอนนำเนาะตอนนั้นป๊า
เมียเราจนปลาอีกซั่นใดน้องดีเชื่อบ่
บ่รู้
บ่อยากเชื่อปานใดเด้เนาะ
บ่อยากเชื่อ
<laughs> แม่น บ่รู้บ่เคย
แต่
เพราะว่าคนเจ็ดแปดสิบปีแล้วเด้ไผสิมีแรงปานนั้นหั้นนะ
เห็น
แม่นๆย้ำย้ำบ่แม่นดอกเนาะย้ำบ่มีแฮงปานนั้นดอก
นั่นแหละว่าโอ้คันมีโอกาสเด้อเวลาอยากให้ทางเพิ่นมาเยี่ยมยามน้องๆอยู่พี่น้องเอ้ย
อยากมาให้พิสูจน์เบิ่งกับน้องดีน้องดีแต่สำหรับน้องดีว่าหับไว้อยู่บ่เนาะน้องดีเนาะ
แม่น
<laughs> ขอมาจัดให้พี่น้องเอ้ย
อืม น้องดีว่าจัดไปน้องดีว่า
อยู่กับน้องนี่โอ้ยยิ้มตลอดเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องอารมณ์ดีหยอกเฮาหยอกน้องก็หยอกนำก็โอเคนะเว้ากันร่วมกันการร่วมกันการสนทนาก็ม่วน
มีความสุขเนาะ น้องตัวอย่างว่าถ้าว่ามี เอฟ ซี เพิ่นสิมาหาน้องอีหลีนี่ให้เพิ่นพักอยู่ไสน้องให้เพิ่นแบบชวนมาหาน้องให้เพิ่นนอนอยู่เรือนนี่ก็ได้บ่หรือว่าแนวใด
ได้คันว่า เอฟ ซี บ่ติว่าเรือนข้อยมันนอนบ่ได้อะ
อืม
อ๋อมานอนได้เนาะ
ฮะ
แม่นมานอนได้
นอนอยู่นี่ได้เนาะถ้า เอฟ ซีเพิ่นบ่ตีพี่น้องเอ้ย
ได้
นอนได้พี่น้องแต่ว่าขอแต่อย่าติเนาะ
เออ
บ่ไกล
ว่าเฮือนน้อยเฮือนแคบเนาะ
แม่นๆเพราะว่าเรือนเรือนน้องก็คือ เอฟ ซี เห็นนี่แหละแบบนี้แหละเนาะนี่แบบนี้แหละพี่น้อง
อืม คันฝนตกก็ถือว่าอยู่บ่ได้เนาะ
ฝนตก
แม่น
โอ
เปียกมันบ่
้
แม่นเปียก
อันนี้พี่น้องเอ้ย
อ๋อพี่น้อง มันรั่วอยู่เด้อพี่น้องสังกะสีก็ได้
ไปเบิ่งนำกันคันว่าน้องว่าคันบ่ตีว่าเฮือนน้อยเฮือนแคบก็มาพักมาเช่าได้เนาะให้เพิ่นนอนอยู่ไสนอนในห้องบ่
นอน
บ่นอนอยู่นอก
นอนอยู่นอกนี่เลย
แม่น
เออแล้วน้องไปนอนอยู่ไสจ้ะบัดนี้
อืม
นอนในห้อง
นอนในห้อง
เออ
เอาเฮ็ดได้ซะ เอฟ ซี จะมาพิสูจน์เฮ็ดได้ซะ
ไปป่า
โอ้ไปป่าอย่างเดียวเนาะ
เว้ากันต่างหากตัวนั้นเนาะ
แม่น แม่น
แบบฮีตของชุน้องแบบแต่ว่าน้องยังบ่เคยเนาะไปป่าไปหยังแต่ว่าฮีตของชุเจ้านี่แบบว่าถ้าว่าอยากอันนั้นไปแนวอื่นนี่ต้องไปป่าเนาะน้อง
อืม
แม่นอยู่เรือนบ่ได้คะลำ
โอ้
คันว่านอนอยู่เรือนต้อง
อืม
คลำเนาะ
ฮีตแม่น
อ๋อพี่น้องเว้ย
อื มพี่น้องเอ้ยไปโรงเรียนบ่ได้ไปบ่ไปเรียนเพิ่มนะเขาก็ไปอยู่บ่
อื้อ
มีแต่ป่าอย่างเดียว
ไปป่าอย่างเดียวเนาะ
แม่น
อืม
โอ
แม่น
อย่างน้อยไปเรียน้เพิ่มอยู่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย
ยันว่าไปนอนอยู่โรงเรียนไปหยังบ่บ่ได้เนาะ
บ่ เขาให้เขาบ่ให้นอน
เอาให้บ่
แม่น
อ๋อ
นายบ้านประกาศแต่บ่จักว่าบ่ให้ไปนอนบ่
<laughs> ในบ้านบ่ให้นอน
แต่
อืม
ให้ เอฟ ซี นอนอยู่นอกแต่น้องไปนอนอยู่ใน
แม่น
นอนกับลูกบ่น้องฮะ
แม่น นอนกับลูกสาว
ให้เอฟซี แล้วนอนอยู่นอก
อืมก็บ่เป็นหยังเนาะนอนคนละบ่อนจังซี่เนาะ
อืม
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยแสดงว่ามานอนพักบ้านน้องก็ได้
แม่นแม่น
ถ้าว่าบ่อยากนอนบ้านพักหรือว่านอนบ่อนอันนี้นะ
เฮ็ดได้น้องคันเพิ่นมานี่แบบอันการอยู่การกินนี่เด้แบบว่าให้เพิ่นเอามาเลยบ่หรือว่ากินแบบน้ำน้องก็ได้
<laughs> ข้อยบ่มี
เออ
คันว่ามาต้องเอามานำเขากิน
ต้องคันมาต้องเอามานำเนาะ
ถืออาหารมาเองเนาะ
แม่น
เพราะว่าพอยันอาหารมันยันมันบ่ถูกปากนะแบบ
อืม
แบบของ
ส่วนหลักๆนี่
เขต ของน้องเนาะ
ซุมน้องกินนี่ส่วนหลายแม่นหยัง
กินหน่อไม้
กินแต่หน่อไม้เนาะ
หน่อไม้เนาะโอ
แม่น
้หน่อไม้กับผักกับหยังพี่น้องเอ้ย
อืม มันก็สิบ่ถูกปาก เอฟ ซี เนาะบ่ไกลเนาะ
แม่นบางเทื่อเพิ่นเคยกินนั่นกินนี่ก็มันก็สิบ่คักบ่แซ่บปานใดพี่น้องเอ้ย
แม่นๆๆ
ในสู่มีแต่ซื้อมาแต่เมืองแต่หยังเองพี่น้องเอ้ยถ้าว่าอยากกินอาหารแบบคักๆหั้นนะหรือบ่ก็พาน้องไปกินก็ได้
อือฮึ
ได้บ่น้องดี
ได้
ได้เนาะ
น้องกินซอยได้ติ
แม่น ได้เบิดทุกอย่าง
ซอยจุได้ติ
<laughs> ได้
ได้เบิดเนาะ
ซอยจุซอยจุ
แม่น
อืม
ตับก็กินได้บ่น้อง
อืม
ฮะ
น้องมักกินตับเด้อพี่น้องเอ้ย
ตับตับตับหวานเด้เนาะ
แม่น
มาซอยจุเนาะพี่น้อง น้องว่ามักกินตับตับพี่น้องตับซอยใหญ่ๆเลยเนาะ
แม่
ตับน้อยก็บ่แซ่บอีกเนาะ
<laughs> ซอยใหญ่ๆโลด
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยน้องบ่ได้เลือกเลยที่อาหารดอกกินได้เบิดพี่น้องเอ้ยคือเฮาไปบ่อนทางน้องอ้อยน้องจอยเนาะ
แม่นๆๆอืม
เพิ่นก็แฮงมักว่าอาหารเพิ่น อาหารสิงโตว่าซอยจุแฮงมักน้องดีก็จะว่ามักคือกันบ่จัก
มักคือกัน
มักเนาะ
มักเนาะ
แม่น
โอ้มื้อหน้าก่อนเด้อซุใหม่สิซื้อมาให้กินเด้อ
อืม เอฟ ซี มานี่แบบว่าแบบเวลาเพิ่นอยากเข้าไปลมกับน้องอยู่อยู่ห้อง
อยู่อยู่ห้อง อืม
ได้บ่น้อง
ได้
ได้แสดงว่าเพิ่นเข้าห้องก็ได้เนาะ
แม่น แม่นแต่เดี๋ยวนี้เข้าบ่ได้ <laughs> ย้านลูกตื่น
อ๋
โอ
ต้องอยู่นอก
อ
้คันบ่มีลูกน่ะเข้าได้
แม่น
แต่ว่าย้านลูกตื่น
แม่น
แบบนี้ต้องให้ลูกไปนอนนำพ่อได้คะแนนนี้เนาะ
อ๋อ แม่นๆ
เนาะเว้าได้เนาะ
<laughs> ให้ลูกไปนอนทางอื่นแล้วก็จั่งให้พ่อให้ผู้บ่าวหรือว่าให้เอฟ
เออ เออ
ซี เข้าไป
ต้องเอาแนวนั้นได้พี่น้องเอ้ย
อืมแต่ว่า
น้องดีว่าเข้าห้องได้แต่ว่าตอนนี้เขาบ่ได้ค่าลูกว่ะต้องให้ลูกไปนอนยั่วยั่วลูกไปนอนนำอันนั้นก่อนนำน้องนำนุ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ได้
หรือ
จะเข้าได้สะดวกสบาย
หรือว่าหรือว่าน้องย้านลูกเห็นบ่บ่แม่นบ่แม่นบ่
บ่ ลูกบ่รู้หยัง
ย้านว่าเห็น
อืมเสียยังไงคันผิดอีดีเนี่ย
เสียนั้นควายแล้วก็แบ้
สิควายเสียแบ้
แม่น
ควายกับแบะ
หมูอีก
ป๊าโธ่พี่น้อง
อ๋อเสียหลายเนาะ
หนักได้บ่าวผู้ไทยเอ้ย
แม่น
โอ้คิดว่าคิดว่าเสียแต่หมู่นี่บ่าวไทยก็สิสิยอมเสียอยู่คันเสียแต่หมู่
นั่นแหละ อืม ซื้อหมูมาต่างหาก
<laughs>
หนักเติบพี่น้องเอ้ยถือว่า
โอ้เสียหลายอยู่เดะนี่พี่น้องเอ้ย
มีหยังมีมีมีควายเนาะมีแบะมีหมูอีกพี่น้องเอ้ยจังซั่นแหละพี่น้องเอ้ยขาว่ามาดินทางชนบทหรือว่าสิไปหยอกผู้ใหญ่ผู้สาวต้องใจแข็งหน่อยหนึ่งเนาะบ่าวไทยต้องอดให้มันได้อันแหละ
ควาย แม่นๆๆ
คันอดบ่ได้นี่โอ้ยเสียขนาดพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าเข้าห้องนี่ถือว่าต้องได้อดพี่น้องเอ้ยอดอิหยังอดน้องชายเจ้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันสิทนบ่ได้เนาะถ้าว่าบ่อยากอดก็มีแต่ออกรบอยู่นอกพี่น้องหรือว่าไปไปป่าอย่างเดียวเนาะ
เออ อืม อืมถ้าว่าพร้อมเสียนี่ก็บ่สร้างว่าได้บ่าวไทยเอ้ย
แม่นๆ
ถ้าว่า เอฟ ซี เพิ่นโอ้ยพร้อมใจแน่ใดเพราะว่าถ้าถึงขั้นลงไม้ลงมือแล้วต้องได้เอาแล้วได้เนาะน้องดีเนาะ
แม่น
อืม
ก็ถือว่าต้องได้เอากันแหละพี่น้องถ้าว่าบ่ฮักบ่มักก็ถือสิบ่ฮอดขั้นนั้นเนาะแต่ว่าลมในห้องซื่อๆนี่บ่เป็นหยังเนาะ
แม่นๆ
แม่นบ่เป็นหยัง
ลมกันซื่อๆนี่บ่บ่เป็นหยังอ๋อ
อืม
แม่น
ถ้าว่าถึงขั้นลงลงไม้ลงมือก็ว่าต้องได้เสียแหล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าเฮ็ดหนักๆห้วยถ้าลงลึกๆอีหลีก็ได้เสียหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เอาสมมุติว่าคันว่าลงเลิกแบบนั้นแล้วเขาเอามาเฮือนเลยก็ได้บ่บ่ได้
แม่น
เอาอย่าว่ารักมักฮักกันแหละรักกันไปเลย
แบบเอาเมือเรือนเลยก็บ่ได้เนาะ
บ่ต้อง
โอ
เอ้า
บอกพ่อ้แม่ก่อนจั่ง
ต้องแก้ฮีตอีก
แม่น
โอ
ต้องแก้ฮีตแล้วจังเมื่อ้ก่อนจังเมื่อไร
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยแสดงว่าฮีตเพิ่นนี่ถือว่าหนักหน่วงเลยบ่าวไทยเอ้ย
หนักแท้แหละพี่น้อง
เฮาก็ได้ยินๆอยู่คือว่าทิศก่อนๆว่ามีช้างทางบ้านน้องนี่มีบ่คนผิดฮีตทางบ้านน้อง
มี
อืม
ไผเป็นฮีต
เว้าได้ติ สาวตาแอะ
สาวตะแอะบ่อ๋
โอ
แม่น แต่เดี๋ยว้นี้เลาเอาผัวแล้ว
อ
เอาผัวเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
อ๋อๆๆๆๆๆ
อ้าวบัดนี้เฮาสิให้พี่ให้น้องฟังนำกันเนาะมาไทย
แม่น
เรื่องฮีตเรื่องคองมันผิดฮีตเราเราผิดฮีตตัวใด
นอนกับผู้บ่าวอยู่เรือนข้อย
โอ้พี่น้องเอ้ยอ้าวพี่น้องเอ้ยจังถาฟังเรื่องฮีตเรื่องคองนำกัน
อืมๆ
มื้อนี้เฮาถามซ้ำคร่าวๆก่อนพี่น้องเพราะว่า คลิปมันก็ยาวเติบแล้วประมาณสิบห้าสิบหกนาทีย่านพี่ย่านน้อง
แม่น
เบิ่งเบื่อหั้นแหละ แล้วเฮาสิถามข่าวถามข่าวเพราะว่าน้องว่าได้แก้ฮีตแก้คองในบ้านในเฮือนเพิ่น ก็ถือว่าคลิปนี้บ่าวไก่ก็สิปิดไปซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเยี่ยมยามถามข่าวน้องก็หลายเติบแล้ว เรื่องเปิดจอกเปิดใจนะทีมงานเฮาก็หลักๆย่านพี่ย่านน้องอยากฮู้นำกันกับ เพราะว่าถ้าว่าน้องบ่โสดแล้วเฮาก็บ่กล้ามาถ่ายนะน้องก็ย้าน แฟนน้องหายหรือว่าผู้บ่าวหายนะเพราะว่าเขาเจ้าจริงจังเรื่องความฮักทางนี้ถ้าฮักไผฮักจริงแม่นบ่
แม่น
อืมพี่น้องถ้าว่าฮักแล้วบ่ผิดหวัง แต่งงานไปแล้วก็บ่สามารถ นอกใจหรือไปดินไปเที่ยวได้ มีแต่ทาง ผัวนอกใจได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าก็บ่มักแน่เนาะน้องดีเนาะ
บ่มัก
อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอมกขอบใจหลายที่ติดตามรับชมให้กำลังใจเฮาและทีมงาน รวมถึงน้องๆที่ว่ามักในการ ถ่ายคลิปหรือว่าน้องๆเว้าหยอกน้องหัวม่วนก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาสิเฮ็ดคลิปออกมา ให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายๆตลอดไปเนี่ยจังพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย